เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่
จ้ะ
ค่ะ
โรงพยาบาลปลายพญาประเด็นคือเธอคิดภาพตามนะมันมีผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
อืม
อืม
แล้วก็มีภาวะของการหายใจเนี่ยล้มเหลว
ค่ะ
อืม
คือความเป็นความตายเนี่ยเส้นยาแดงผ่าแปดแล้วตอนนั้น
ค่ะ
อ่า
แล้วกำลังช่วยกันอยู่เนี่ยในห้องฉุกเฉินในห้องฉุกเฉินเธอนึกภาพตามนะ
อืม อืม
นึกภาพ
อืม
ทุกคนพยายามลุมกันอยู่ตรงนั้นในห้องฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือหมอตัดสินใจว่าไม่ได้ละต้องพาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือต้องไปโรงพยาบาลกระบี่ซึ่งมีอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเนี่ยครอบคลุมกว่า
ช่วยกันเลยอ่ะ
อืม
จะช่วยชีวิตคนคนนี้ได้ดีกว่า
อืม
รถพยาบาลก็เรียกมาเลยรถพยาบาลก็มาจอดจอดหน้าห้องฉุกเฉินแล้วเปิดท้ายแล้วนะรถตู้พยาบาลอะ
เตรียมจะเอาคนไข้อ่ะขึ้น
เตรียมเอาคนไข้ขึ้นแล้วเปิดปุ๊บในขณะที่ห้องข้างในห้องก็ชุลมุนชุลเกกับการช่วยเหลือคนไข้คนนี้อยู่ปรากฏว่าขณะที่ข้างในกำลังช่วยกันอยู่เนี่ยมีรถกระบะคันหนึ่งขับมามาจอดจอดชิด
อืม
ชิดเลย
ชิดรถตู้เลยนะเรียกว่าอีฝารถตู้ที่เปิดอ่ะคือ
ปิดไม่
ไม่ได้
เกย
ได้
เลย
เกยรถ
ปิดไม่ได้แน่นอน
กระบะแล้วอ่ะ
เออ
เราไม่สามารถมีช่องกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอ่ะขึ้นไปท้ายรถตู้ได้แน่นอน
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บคนขับกระบะเดินลงมา
อ๋อเหรอ
มาพร้อมกับเมียผู้หญิงเมียป่ะไม่รู้ไม่แน่ใจแล้วก็มาพา
แม่แม่เขา
คนไข้ซึ่งเป็นแม่ของเขา
อืม
ลงมาซึ่งก็ยังพูดคุยได้ปกตินะพอเข้าไปปุ๊บหมอพยาบาลทุกคนน่ะกำลังช่วยผู้ป่วยคนที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจตรงเนี้ยอยู่ก็บอกกับผู้ชายเจ้าของกระบะ
ขับกระบะ
บอกว่า
เลื่อนรถให้หน่อย
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งยังไม่มีใครสามารถช่วยคุณแม่คุณได้เพราะว่าตอนเนี้ยเรากำลัง
เขาช่วย
ช่วยผู้ป่วยอีกคนหนึ่งอยู่
ผู้ป่วยวิกฤตอยู่
อืม
ถูกป่ะ
อืมใช่
อืม
นางก็โมโห
ว่าทำไมไม่มีใครดูแม่เขาเลย
ทำไมไม่มีใครมาดูแม่เขาเลยล่ะโมโหเริ่มโวยวายแล้วทีนี้เริ่มโวยวายปรากฏขณะเริ่มโวยวายปุ๊บก็ไม่มีใครสนใจเพราะว่า
เขากำลังช่วย
ช่วยกัน
กำลังช่วยผู้ป่วย
เหลือคนหนึ่งอยู่
อยู่
วิกฤตอยู่ก็จะเอาผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยขึ้น
ส่งต่ออ่ะ
ไป ambulance
เออ
ขณะที่จะเอาออกไปเนี่ยปรากฏว่าเห็นว่ารถกระบะคันนี้ปิดอยู่ก็เลยเดินมาตามเจ้าของ
บอกให้เลื่อนหน่อย
รถกระบะไปเลื่อนรถให้หน่อยนางไม่ไปเว้ย
อืม
นางด่าต่อว่าทำไมไม่มีใครมาสนใจแม่ผมเลยด่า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 อีกเป็นหลายนาทีอ่ะจนญาติผู้ป่วยวิกฤตอ่ะลงไปนั่งกับพื้นพนมมืออ่ะแก
บอกว่าขอร้องเลื่อนรถหน่อย
แล้วก็ทะเลาะทะเลาะกันอีกหลายนาทีมากเลยนะจนในที่สุดก็ยอมมาเลื่อนรถก็เอาคนผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยขึ้นรถ ambulance แล้วไปได้ปรากฏ
เสียชีวิต
เสียชีวิต
อืม
ไม่ทันไปโรงพยาบาลกระบี่ไม่ทัน
โอ้โห
อืม
คิดดูสิใจคนที่เป็นญาติอะ
เขาคือเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขาไม่พร้อมนะที่จะคุยจะมาแบบจะมาเยียวยาหรืออะไรเขาเขาเขาไม่พร้อม
เห็นอยู่ตามตาว่าแบบมีสิทธิ์รอดอะ
อืม เขาเขาไม่พร้อม
อันนี้คือเป็นการฆ่ากันทางอ้อมเลยนะเนี่ย
คือทุกนาทีอ่ะทุกนาทีมันมีค่าหมดเลยไงอืม
ขนาดตัวเองยังอยากให้แม่ตัวเองรักษาเลยอ่ะ
ประเด็นคือเขาบอกว่าวันนั้นน่ะ
ค่ะ
เขาพาแม่วัยหกสิบเก้าปี มาด้วยอาการกรดไหลย้อน มีอาการจุกแน่นและหายใจไม่ออกมาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็คือปลายพญา เมื่อจอดรถส่งแม่กลับไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมารับตัว ก็แน่สิเธอก็ทุกคนเขาช่วย
ก็เขาวุ่นกันอยู
ผู้ป่วยวิกฤตกันอยู่อะ
่ เออ
ภรรยาเลยต้องไปนำรถเข็นและช่วยกันเข็นแม่เข้าไปในห้องฉุกเฉินด้วยตัวเอง แม่มีอาการอ่อนแรงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ชนวนเหตุความขัดแย้งเกิดขึ้นเมื่อไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลแม่ของตนจึงต้องเรียกให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดูอาการแต่กลับเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกให้เขาไปเลื่อนรถโดยไม่ได้แจ้งว่ามีผู้ป่วยวิกฤตรอขึ้นรถฉุกเฉินอยู่
แจ้งนะ ใน
แจ
แจ้ง
ในกล้องวงจ้รปิด
ง
เขาแจ้ง
ได้ยินเสียงว่าเขาแจ้งนะ
ในคลิปเขามีอยู่
แจ้ง
เออ
เธอ
เขาจึงโต้ตอบบอกว่าขอพาแม่ขึ้นเตียงก่อนแล้วจะขยับรถให้พร้อมบ่นต่อว่าเจ้าหน้าที่ว่าทำไมไม่แบ่งคนมาดูแลเพราะตนเหลือแม่เพียงคนเดียวทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้
อืม
ผลพวงจากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เลยทำให้เขาถูกเลิกจ้างจากบริษัทที่ทำงานทันที ภรรยาต้องรอออกจากงานสิ้นปีเช่นกันเตรียมส่งเงินชดเชยส่วนหนึ่งจากบริษัทให้กับญาติผู้เสียชีวิตแม้จะเข้าใจที่ถูกสังคมรุมด่าแต่เขายอมรับผิดและหากย้อนเวลากลับไปได้คงจะไม่ปะทะกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ไม่ทันแล้วพ่อ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
คนเขาตายไปแล้วพ่อ
อื ม
อืม